เอาพอสำรานว่าอยากตกบ่น้อนี่ ก็เปลี่ยนกันสูงคักนะ โอ้ยเจ้าอีหลี เจ้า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  โดดไม่บ้างดู ก็ยอมก็การเนี่ยฮะโดดเพื่อเดียวกับมันแห้งแล้ว เราห่อจงใจกันมีคนบอกยังให้ลง จะคู่เสื้อมีบัตร จะดังฉันทำลงได้
เบิ่งเป็นท่านศิลปะพี่น้องครับผมวันนี้ถือว่านักล่ำก่อนประยุกต์ที่
มันไปบางหน้าทุกผีเสือตัวเดียวกันแบบนี้
เมื่อกองกับพี่กันแกสี่พี่กันเลยครับ
โอ้ ยว่ามันหักกัน หักกันไป เจ้าอาจารย์สำราญเจ้า เจ้าอันที่ยกที่สองเด้อในสังโยจังหวัดคนถูกแสงออกโอ้นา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  ยกที่หนึ่งเด้อนั้นว่านั้นก็ต้องเรียน บอกกองกองทางน้องกำลังกำลังพากันยกมันไอ้กระทงเออนั้นเอาบ้างถ้าบ้านกับทำ ทำเด้อเด้อ บอกกันแล้วที่มันมันปาตาปาตาเด้อมันมัน มันวันตักแมวลำเมืองแก้ว ถ้าท่านได้ท่านได้ใจใจเด้ออันนั้นคนเท่าคนเท่าส่งลงมาเบิกยาไปเด้ออันนั้นตาดอกตาดอกพระเอกไทยผู้เท่าเด้ออันนั้นไปเป็นไปไอเราเด้ไอเราเด้ไอเราไปเป็นภาษาอันนี้ไปนาพอเราพอเราพอไอ้คนนี้พอไอ้คนนี้มาเอามา กอดทุกทุกคนเดินทีละก็ยังคอยว่ามันก่อนเด้จะมาพิมาเด้อก็นั้นก่อนปัญญาอ่อนเป่าเป่าอาประวัตินำมามันมียามันจะมาของมันของมันห้อยเพื่อถักก็ได้ก็ต้องไปออกไป ไป ไปเจอใช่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 เลย เอาหานี่ทำอันนี้เด้อมันบ่เบาบ่เบาบ่เบาว่า เอาใจคนนี้เราเพื่อเห็นหมดนะให้คนเขาดูสำราญมาเป็นด้วยกันให้มันสุขใจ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 ให้ใจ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 ของเราชื่นบานให้ใจของเราชื่น ให้ข้ามวนกัดเต็มที่ให้ข้ามวนกัดเต็มที่ก็ต้องเมียแต่พันที่ไปก่อนบ่ทันเจ้าสาวสาวน้อยเนี่ยตัวเองละมาคาละมันก็ได้ละมาบุกบุกยันหัวละบุกเมียพอ อามี พอ เอ
วันซื้อกันพี่น้องกับผมมาได้ไหนมาแบบไหนขอกันเข้ามาอีกเจ้าน้อยเจ้าภาพหาพระเขาไว้กระทรวงดวงวิญญาณเด้อ เวลามือนี้พอไหลประมาณบ่ายสองบ่ายสามโดยประมาณ
เพื่อนเมืองอีสานบ้านเฮา อีสานล้านเปอร์เซ็นต์อีสานขนาดแท้สรรพคุณ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ มื้อนี้นะคะ มาพ้อกับพ่อล้านนะคะพ่อล้านมือกลองทอมนะคะ
ครับ
ค่ะ มื้อนี้ครูแพนกะมีโอกาสดีค่ะ ได้มาเจอตัวจริงเสียงจริงพ่อล้านเนาะค่ะ วันนี้สิสัมภาษณ์พ่อล้านในเด้อค่ะ การแสดงของพ่อล้านนี่พ่อล้านเป็นคนนั่น บ้านใดเนาะค่ะ
คนบ้านปารังหนา
บ้านปะลังหนา
บ้านป่ารังหนา ตำบล
อำเภอ
ตำบลหนองเรือ
จ้ะ
อำเภอนาเชือก
อำเภอนาเชือกนะคะ
จังหวัดมหาสารคาม
จ้ะ วันนี้พ่อล้านอายุเท่าใดแล้วเนาะค่ะขออนุญาตนะคะ
อายุกะ ห้าสิบห้าห้าสิบหก
ป้าหาสิบหาสิบหกพี่น้อง แต่ว่ายังสุขภาพแข็งแรงอยู่นะคะ ตีกลองแบบ ยังสุขภาพแข็งแรงดีอยู่นะคะ ค่ะ บัดนี้พ่อล้านนั่น ไปแสดงจังซี่นะคะพ่อล้านโชว์ต่างๆจังซี่อ่า มันจะมีแบบดราม่าขึ้นไปทั้งกองจังซี่แหมค่ะ อ่า มันมันเป็นเป็นซีนแสดงคือจั่งใดค่ะ
เป็นศิลป์แสดงครับเป็นศิลป์แสดง คือบ่ต้องไป
อ๋อจ้ะ
คิดอิหยังมากมาย คือเป็นศิลป์แสดงของเรา
จ้ะแต่ว่าพ่อล้านก็มีการขอขมาก่อนก่อนเนาะค่ะจ้ะอืมพี่น้องบ่ต้องดราม่าเด้อค่ะ
แม่น
<laughs> เพราะว่า อ่าพ่อล้านเพิ่นก็มีครูคือกันเพิ่นก็ไหว้ขอขอขมาก่อนนะคะจ้ะ บัดทีนี้ก็มื้อนี้ก็สิ
เป็นนักดนตรีมาโดนมาได้
ฮะ มื้อนี้ก็เป็นโอกาสดีนะคะ มาเจอตัวจริงเสียงจริงของพ่อล้านก็ให้พี่น้องฝากติดตามช่องแหน่เด้อค่ะ เดี๋ยวก็สิมีคลิปพ่อล้านมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะ
ช่องหยัง
ที่ช่องรอยรอยยิ้มแห่งความสุขจ้ะ
ช่องพระลานก็มี
พ่อล้านก็มีช่องแม่นบ่ค่ะ
แม่น
ค่ะ เดี๋ยวฝากช่องพ่อล้านนำแหน่ค่ะพ่อล้านช่องอิหยังเนาะค่ะ
ช่องหยัง
พรสวรรค์แดนมหาสารคาม
จ้ะ พรสวรรค์แดนมหาสารคามนะคะ ฝากไปติดตามช่องพ่อล้านนำแหน่เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะจังใดมื้อนี้ก็ขอบคุณพ่อล้านหลายๆค่ะ เป็นโอกาสดีของครูแพนเนาะค่ะ
เอ่อ
ได้มาพ้อตัวจริงเสียงจริงพ่อล้านค่ะ พี่น้องจังใดก็ฝากติดตามทั้งสองช่องแหน่เด้อค่ะ ป่าเฮาบ๊ายบายค่ะพ่อล้านขอบคุณค่ะ